กฎแห่งกรรม ผิดคำสาบาน กรรมคือการกระทำมีทั้งกรรมดีและกรรมชั่ว วิญญาณคือสิ่งที่สิงอยู่ในร่างกายของคนขณะมีชีวิตอยู่ แต่เมื่อเสียชีวิตลง วิญญาณจะออกจากร่าง เที่ยวเร่ร่อนไปหาที่เกิดใหม่ ทิ้งร่างที่เคยอาศัยให้เป็นซากศพ เน่าเปื่อย เป็นดินเป็นปุ๋ย ไปตามธรรมชาติอย่างไม่มีเยื่อใย เรื่องคนกับผี ผีกับคนก็หนีกันไม่พ้น สักวันคนก็กลายเป็นผี และผีก็จะกลับมาเป็นคน อันเป็นวัฏสงสาร คือการเวียนว่ายตายเกิดของกิเลสไม่มีวันจบสิ้น การมีกรรมชั่วต่อกัน ก็จะตามล้างตามล่ากันไปทุกชาติทุกภพเช่นเดียวกัน เปรตหมายถึงผีจำพวกหนึ่งที่มีร่างกายผอม สูง โย่งเย่ง คอยาว กินเลือดหนองเป็นอาหาร มีความเป็นอยู่ทุกข์ยากลำบากแสนสาหัส เรื่องนางเปรตตนนี้ปรากฏขึ้นมาประมาณ 2,557 ปีแล้ว ลักษณะความเป็นเปรตจึงมีความแตกต่างไปตามยุคสมัย เปรตสมัยพุทธกาลตามตำนานได้บันทึกเรื่องของเปรตไว้ดังนี้ เปรตตนนี้เกิดจากคำสาบานที่เป็นเท็จ บวกการกระทำชั่ว อันเกิดจากความอิจฉาริษยา จนลืมไปว่าการกระทำของตนเอง มันเป็นบาปเป็นกรรม คำสาบานสมัยพุทธกาลมีความศักดิ์สิทธิ์ที่สุด อย่างนางเปรตตนนี้ นางพูดเท็จจึงโดนจับให้สาบาน โดยญาติท่านเศรษฐีกล่าวนำให้เธอพูดตามดังนี้ ตายไปให้เป็นเปรตมีรูปร่างอัปลักษณ์ กินลูกตนเองเป็นอาหาร โหยหิวตลอดเวลา นี่คือคำสาบานที่นางถูกบังคับให้พูด หล่อนคงไม่เชื่อว่าคำสาบานจะเป็นจริง จึงกล้าท้าทายสาบานต่อหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์รุนแรงขนาดนั้น เป็นเปรตเฉยๆก็ไม่ว่า นี่หล่อนกล้าสาบานให้หิวโหย ถึงขนาดต้องกินลูกของตัวเองเป็นอาหาร แม้จะโดนบังคับให้พูดก็ตามเถอะ เรื่องมีอยู่ว่า เมื่อครั้งที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เสด็จไปประทับอยู่ที่วัดเชตวันมหาวิหาร ของอนาถบิณฑิกะเศรษฐี ในเมืองสาวัตถีแคว้นโกศล มีอยู่วันหนึ่งที่พระพุทธองค์ได้ทรงแสดงธรรม ในเรื่องบาปเรื่องกรรม อันเกิดจากคำสาบานของภรรยาของท่านเศรษฐี ที่ได้แสดงผลออกมาแล้วให้พระภิกษุทั้งหลายที่เป็นพุทธสาวกของพระองค์ฟัง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เรื่องนี้เราตถาคตได้รู้และเห็น นานมาแล้วสามีภรรยาคู่หนึ่ง อาศัยอยู่ในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ไม่ไกลจากกรุงสาวัตถีเท่าใดนัก สามีภรรยาคู่นี้อยู่กินกันมานาน แต่ทั้งคู่ไม่มีบุตรที่จะสืบสกุล ท่านคงเป็นหมัน หรือภรรยาของท่านเศรษฐีเป็นหมันหรือเปล่าไม่รู้ เรื่องการหาผู้สืบสกุลนั้น ท่านเศรษฐีและภรรยา ไม่ได้วิตกทุกข์ร้อนแต่ประการใด ไม่มีก็ไม่มีก็อยู่กันไปเรื่อยๆ ความรักของทั้งสองไม่เคยจืดจางร้างราแต่ประการใด แต่ฝ่ายญาติของท่านเศรษฐี เข้ามายุ่งภายในของครอบครัวตลอดมา คือพยายามจะหาภรรยาใหม่ยัดเยียดให้ หวังจะได้ผู้สืบสกุลต่อไป ด้วยความรักภรรยา ท่านเศรษฐีจึงปฏิเสธในความหวังดีของญาติพี่น้องตลอดมา อย่าได้พากันวิตกกังวลกันเลย เราอยู่อย่างนี้ก็เป็นสุขแล้ว เรามีครอบครัวที่อบอุ่น พร้อมข้าทาสบริวารคอยรับใช้ แม้ท่านเศรษฐีจะพูดเป็นเชิงปฏิเสธความหวังดีของพวกญาติๆก็ตาม แทนที่จะฟัง กลับรุกหน้าเสนอคนนั้นเสนอคนนี้ทุกวัน โดยไม่มีความเกรงใจผู้เป็นภรรยาของท่านเศรษฐีแต่ประการใด ภรรยาท่านเศรษฐีก็ให้การสนับสนุนเมื่อเป็นความต้องการของพวกญาติๆเพื่อทุกอย่างจะได้สงบ ถ้ามือที่สามเข้าไปยุ่งในครอบครัวจะทำให้ปวดหัว หากจิตใจไม่แน่วแน่มั่นคง อาจทำให้ครอบครัวแตกแยกได้อย่างแน่นอน ครอบครัวของท่านเศรษฐีเริ่มมีเงาของความวุ่นวายก้าวเข้ามาแล้ว จนผู้เป็นภรรยาทนไม่ไหว จึงได้พูดกับสามีของนางว่า นายจ๋า เมื่อฉันไม่สามารถที่จะมีบุตรกับนายได้ นายควรรับเอาหญิงอื่น ที่ญาติของนายหามาให้เถิด เพื่อจะได้มีผู้สืบสกุลต่อไป ไม่ให้ขาดวงศูนย์เชื้อพันธุ์ พวกญาติของนายจะได้สบายใจ ไม่ต้องมารบเร้าให้รำคาญใจ ฉันเองไม่ว่าหรอก ฉันยอมทุกอย่าง และจะขออยู่ร่วมกับนายที่นี่ต่อไปเหมือนเดิม ฉันเคยปรนนิบัตินายมาอย่างไร ก็จะปฏิบัติอย่างนั้น เมียจ๋า น้ำใจของเธอช่างงดงามและประเสริฐเลิศล้ำเสียเหลือเกิน จริงๆแล้วฉันไม่อยากจะมีหญิงอื่นมาเป็นภรรยาหรอก นอกจากเธอเพียงคนเดียวเท่านั้น แต่เมื่อเป็นความประสงค์ของเธอ ฉันก็จะทำตามความต้องการของเธอนะเมียจ๋า สองหญิงหนึ่งชาย อยู่ร่วมชายคาเรือนหลังเดียวกัน แรกๆทุกอย่างก็เป็นปกติ ภรรยาทั้งสองสามัคคีกลมเกลียวกันดี นานๆไปอะไรมันจะเกิดขึ้น ไม่มีใครผู้ใดทำนายได้ มันต้องมีสักวันหนึ่งเป็นเรื่องของธรรมชาติ แต่มันจะเป็นแบบไหนอย่างไรเท่านั้นเอง สามีของตนเอง เมื่อมีคนอื่นมาครองแสดงความรักให้เห็นตำตา มันก็ตำใจทุกๆวัน ขนาดภูผาหินอันแข็งแกร่ง เมื่อโดนน้ำเซาะทุกๆวัน ก็กร่อนพังทลายลงได้ ฉันใดก็ฉันนั้น หัวใจดวงน้อยๆของเมียหลวงก็มิอาจทนทานต่อไปได้ ในที่สุด ความรู้สึกหึงหวงมันก็เกิดขึ้น เมื่อเห็นภาพสามีของตนเอง เอาใจภรรยาใหม่จนออกนอกหน้า แล้วใครจะยอม ยิ่งภรรยาใหม่ตั้งท้องขึ้นมา สามีก็เอาใจคนใหม่สุดๆ มันตำตาตำใจยิ่งนัก จึงคิดเตลิดเปิดเปิง ออกนอกลู่นอกทาง ทั้งสับสนและว้าวุ่น เราคิดผิดหรือไม่ที่ยอมยกสามีให้คนอื่น เจ็บใจจริงๆ ยิ่งถ้าภรรยาใหม่มีลูกออกมา ท่านเศรษฐีจะต้องยกนางให้เป็นใหญ่ในบ้านนี้อย่างแน่นอน ส่วนตัวเองก็จะมีความสำคัญน้อยลง ยิ่งคิดยิ่งปวดแปลบแสบถึงทรวง จิตใจของนางรุ่มร้อน ไม่มีความสุข มีแต่ความทุกข์ระทมทุกวัน ไม่เป็นอันกินอันนอน จนร่างกายผายผอมหมดสง่าราศี ในที่สุดนางก็เกิดความอิจฉาริษยาเครียดแค้นชิงชังภรรยาคนใหม่ จึงคิดหาทางทำลายเด็กที่อยู่ในท้องของภรรยาคนใหม่ ด้วยวิธีการอันสกปรก แผนการสกปรกก็เกิดขึ้นทันที นางได้ไปว่าจ้างคนจัดยาบำรุงครรภ์ประจำให้ภรรยาใหม่ของท่านเศรษฐีด้วยเงินก้อนหนึ่ง พร้อมแก้วแหวนเงินทองของมีค่า การเสนอเงินก้อนใหญ่ทำให้ผู้จัดยาถึงกับตาลุกวาว เพราะมันเป็นงานไม่ยากอะไรเลย เพียงแต่ให้ยาทำลายเลือดในครรภ์เท่านี้ก็สบายไม่มีใครรู้ แผนการชั่วดำเนินมาเงียบๆจนสมดังใจ ภรรยาคนใหม่เมื่อเด็กในท้องของนางถูกทำลายด้วยคนใจบาปหยาบกระด้าง นางรู้สึกเสียใจและเศร้าโศกเป็นอย่างมาก จึงนำเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดไปเล่าให้บิดามารดาของนางฟัง บิดามารดาสุดเคียดแค้น หลุดปากพูดออกมาอย่างลืมตัว พร้อมกับนำความเลวร้ายทั้งหมดของเมียหลวงไปเล่าให้พวกญาติๆของฝ่ายสามีของลูกฟัง ว่าเหตุที่เกิดขึ้นทั้งหมดมาจากการกระทำของภรรยาเก่าที่เป็นหมันนั่นเอง เมื่อโดนจับได้ไล่ทัน นางผู้เป็นภรรยาเก่าก็ปฏิเสธเสียงแข็ง ว่านางไม่ได้ทำแต่ประการใด พวกญาติฝ่ายสามีก็ไม่มีใครเชื่อ จึงบังคับให้นางกล่าวคำสาบาน เมื่อเข้าตาจนก็จำใจกล่าวคำสาบาน โดยนางกล่าวว่า ถ้าดิฉันเป็นต้นเหตุให้ครรภ์ภรรยาคนใหม่ของสามีตกหรือแท้งไป ขอให้ฉันพึงมีทุกขติ มีความทุกข์ยากเป็นที่ไปในเบื้องหน้า ขอให้ดิฉันเกิดเป็นเปรต มีความอดอยาก ถูกความหิวเข้าครอบงำ และขอให้ดิฉันคลอดลูกออกมาทั้งเวลาเช้าและเวลาเย็นครั้งละ5 คน แล้วเคี้ยวกินเสีย แม้กระนั้นก็ยังไม่อิ่ม มีความหิวโหยอยู่ตลอดเวลา และขอให้ร่างกายของดิฉันมีความอัปลักษณ์ มีความน่าเกลียด มีกลิ่นเหม็นสาบเหม็นสางอยู่เป็นนิจ ถูกแมลงวันไต่ตอมทั่วร่างกายอยู่ตลอดเวลา หลังจากนางกล่าวคำสาบานได้ไม่นานนัก นางก็เกิดป่วยขึ้นมาอย่างกระทันหัน และก็เสียชีวิตลง จากนั้นนางก็ไปเกิดในภพของเปรต นางมีรูปร่างหน้าตาอัปลักษณ์ น่าเกลียด มีกลิ่นเหม็นสาบสาง มีแมลงวันไต่ตอมทั่วร่างกายยั้วเยี้ย มีหนอนชอนชัยน่าขยะแขยง ทุกเช้าและเย็น นางจะคลอดลูกออกมาครั้งละ5 คน แล้วนางก็จะจับลูกแต่ละคนมาเคี้ยวกิน เป็นอาหารเสียหมด แม้กระนั้น นางก็ยังหิวโหยอยู่เช่นเดิม ซึ่งก็เป็นไปตามคำสาบานอันเป็นเท็จของนางนั่นเอง ในกาลต่อมา มีพระเถระคณะหนึ่งมี8 รูป ได้ไปจำพรรษาอยู่ในชนบท เมื่อออกพรรษาแล้วก็ได้พากันเดินทางกลับเข้าไปยังกรุงสาวัตถี เพื่อกราบทูลนมัสการพระพุทธเจ้าณ วัดเชตวันมหาวิหาร ครั้นเดินทางมาถึงป่าแห่งหนึ่ง ซึ่งอยู่ไม่ห่างไกลกับหมู่บ้านเท่าใดนัก จึงได้พากันหยุดพักผ่อนชั่วคราว นางเปรตที่อาศัยอยู่ในป่าแถวนั้นสบโอกาส หวังจะให้พ้นจากบาปกรรมชั่วที่นางได้ก่อขึ้นเสียที นางเปรตจึงปรากฏร่าง ให้พระภิกษุหมู่นั้นได้เห็นความอัปลักษณ์ของตน ท่านคงเกิดความเมตตาสงสาร และคงถามด้วยความสงสัยว่า ตนได้ไปทำอะไรมา จึงได้รับกรรมในสภาพเช่นนี้ จริงอย่างที่นางคาดการไว้ เมื่อเหล่าภิกษุได้เห็นสภาพของนางอยู่ตรงหน้า เต็มไปด้วยความทุกขเวทนา พระภิกษุผู้อาวุโสท่านหนึ่งจึงได้ถามนางว่า เจ้าเปรตผู้อัปรักษ์ ทั้งยังส่งกลิ่นสาบกลิ่นสางฟุ้งไป มีแมลงวันไต่ตอมเต็มไปหมด เจ้าเป็นใครจึงได้มาอยู่ที่นี่ล่ะเหรอ ข้าแต่พระคุณเจ้าผู้เจริญ ดิฉันเป็นเปรตถึงทุคติเกิดในยมโลก เพราะได้กระทำกรรมชั่วไว้ หลังความตายดิฉันได้ไปเกิดในภพของเปรตที่หิวโหย เวลาเช้าดิฉันคลอดลูก5 คน เวลาเย็นอีก5 คน แล้วดิฉันก็กินลูกของตัวเองทั้งหมด เพื่อประทังความหิว แม้จะกินลูกเหล่านั้น ก็ไม่อาจจะบรรเทาความหิวลงได้ หัวใจของดิฉันรุ่มร้อนด้วยความหิว ขอพระคุณเจ้าทั้งหลาย จงพิจารณาดูความพินาศวอดวาย จากกรรมชั่วเช่นนี้ด้วยเถิด ดูก่อนนางผู้มีกรรม เมื่อชาติก่อนเจ้าได้กระทำกรรมชั่วอะไรทางกาย ทางวาจาและใจ จึงได้มารับผลกรรมเช่นนี้ ข้าแต่พระคุณเจ้าผู้เจริญ ดิฉันเป็นภรรยาของท่านเศรษฐีท่านหนึ่ง ในหมู่บ้านที่อยู่ห่างจากที่นี่ไม่ไกลนัก ดิฉันเป็นคนที่ริษยาตามปกติวิสัยของหญิง กระทำความชั่วอย่างไม่น่าให้อภัย จึงได้ไปเสวยภพชาติเป็นเปรตเช่นนี้ ข้าแต่พระคุณเจ้าผู้เจริญ ดิฉันขอโอกาส ขอพระคุณเจ้าได้โปรดสงเคราะห์แก่สัตว์ผู้ตกยากด้วยเถิด ขอพระคุณเจ้า ได้โปรดไปยังเรือนของท่านเศรษฐี ผู้สามีของดิฉันนั้นเถิด เศรษฐีผู้เป็นสามีของดิฉันนั้นจักถวายทานแก่พระคุณเจ้าทั้งหลาย ขอพระคุณเจ้าทั้งหลาย พึงให้เศรษฐีผู้เป็นสามีของดิฉัน และญาติญาติอุทิศทักษิณาทานนั้นแก่ดิฉัน เมื่อเป็นเช่นนั้น ดิฉันก็จะหลุดพ้นจากโลกของเปรตนี้ได้ เหล่าพระเถระทั้งหลาย ได้ฟังนางเปรตกล่าวขอร้องดังนั้นแล้ว เพื่อจะช่วยสงเคราะห์ให้แก่นางเปรตผู้ตกยาก ไปสู่ภาวะที่สูงขึ้น ครั้นรุ่งเช้า จึงได้พากันเข้าไปบิณฑบาตยังบ้านเศรษฐีที่เป็นอดีตสามีของนางเปรต เมื่ออดีตสามีของนางเห็นพระภิกษุเข้าไปบิณฑบาตถึงเรือนชาน จึงได้นิมนต์ให้เข้าไปนั่งที่บ้าน พร้อมจัดเตรียมอาหารข้าวหวานอย่างประณีต ถวายด้วยความยินดียิ่ง หลังจากพระเถระได้ฉันภัตตาหารเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก่อนจะกล่าวอนุโมทนาวิธีและให้พร พระเถระอาวุโสจึงได้กล่าวถึงเรื่องราวของนางเปรต ซึ่งเป็นอดีตภรรยาท่านเศรษฐีให้ฟังว่า นางกำลังได้รับความทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัสในขณะนี้ นางเปรตซึ่งเป็นภรรยาของท่าน ได้ขอร้องให้พวกอาตมาเข้ามาบิณฑบาตยังบ้านของท่าน เพื่อให้ท่านทั้งหลายได้ประกอบทักษิณาทาน อุทิศส่วนกุศลไปให้นาง แล้วนางก็จะหลุดพ้นจากโลกของเปรต ไปสู่สภาวะที่สูงขึ้นได้ ซึ่งบัดนี้ ท่านทั้งหลายได้ถวายทานแก่พระภิกษุสงฆ์เป็นการประกอบทักษิณานุประทานแล้ว พระภิกษุสงฆ์จะได้อนุโมทนาและให้พรต่อไป ขอท่านทั้งหลายจงตั้งใจกรวดน้ำ อุทิศส่วนกุศลที่ท่านทั้งหลายกระทำมานี้ ส่งไปให้วิญญาณของนางเปรตที่ทุกข์ทรมานอยู่ในขณะนี้ เมื่อนางได้รับผลบุญนี้แล้ว ก็จะหลุดพ้นจากสภาพที่ทุกข์ยากในปัจจุบันทันที ทั้งอดีตสามีและญาติๆต่างพร้อมใจกันกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลไปให้ด้วยความเต็มใจ กุศลผลบุญก็เกิดผลทันที นางเปรตได้หลุดพ้นจากสภาวะความเป็นเปรตแล้ว นางได้ปรากฏตัวในสภาพคนธรรมดาทั่วไป เพื่อแสดงความขอบคุณแก่อดีตสามีและพวกญาติๆในราตรีนั้นแล้วนางก็หายไป คณะพระเถระได้เดินทางไปยังเมืองสาวัตถีแล้ว ก็ได้เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า พร้อมกราบทูลเรื่องราวต่างๆที่ได้พบเห็นมาทั้งหมด โดยเฉพาะเรื่องราวของนางเปรตผู้อัปลักษณ์ใจบาปหยาบช้าที่พวกตนได้สงเคราะห์ให้พ้นเวรกรรม พระพุทธเจ้าได้ชื่นชมการกระทำของเหล่าภิกษุด้วยเมตตานั้นดีแล้ว ควรแล้ว ประเสริฐแล้ว และในช่วงสุดท้ายของพระธรรมเทศนา พระพุทธองค์ได้ทรงเตือนพุทธบริษัททั้งหลาย อย่าได้กระทำกรรมชั่วเลย เพราะเมื่อได้กระทำลงไปแล้ว ความทุกข์ทั้งหลายจะเกิดขึ้นตามมาอย่างแน่นอน จงพากันสร้างแต่ความดี สร้างบุญสร้างกุศล โดยเฉพาะทาน ศีล ภาวนา และสูงขึ้นมาก็คือ ศีล สมาธิ ปัญญา เพื่อฆ่ากิเลส ดับความทุกข์ จิตจะสงบ เข้าไปสู่แดนอันเกษมต่อไป